ว่าเอ๊ะทำไมต้องมาอยู่พรรคนี้ สำคัญที่สุดก็คือรากฐาน จากนั้นเนี่ยมาอยู่ที่เราแล้วเราจะสร้างมันต่อไปยังไง ช่วงนี้ลงพื้นที่ทุกวันเลยครับตั้งแต่เช้า กลางวันเย็น บางทีตอนค่ำก็มีงานกำลังจะบอกว่าชีวิตของผมตั้งแต่ลาออกจากอธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบังถึงแม้ว่าเริ่มต้นมาก็ไม่ได้สมหวังนะครับเพราะมุ่งมั่นตั้งใจจะเป็นผู้ว่ากทมเพราะเราจบทางด้านนี้นะครับ เราจบวิศวะโยธาทางด้านธรณีเทคนิคเราเรียนมาเราทำงานเป็นวุฒิวิศวกรเราทำเรื่องดินเรื่องน้ำ เรื่องสิ่งแวดล้อมอยากจะมาแก้ปัญหา เรื่องของน้ำท่วมเรื่องฝุ่นพิษเรื่องจราจร รวมทั้งเรื่องการใช้เทคโนโลยี มาทดแทนรัฐราชการ เหมือนเหมือนกับหลายๆที่ที่เรามีโอกาสเดินทางไป เราไปเรียนรู้มาผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้เลือกผมนะครับแต่สายตานี่ก็สายตาที่ให้กำลังใจและผมเชื่อว่าวันหนึ่ง ก็อาจจะกลับมาเลือกผมเพราะเห็นความมุ่งมั่นเห็นความตั้งใจจริงของผม ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับบ้านนี้เมืองนี้ ผมมีลูกเล็กนะครับ เจ้าอิชิบอยลูกชายคนเล็กก็ สี่ขวบครึ่งเองกำลังน่ารักเลย ผมเองเวมีเวลาเขาน้อยมาก แต่บอกเขาทุกวันว่าการที่พ่อเอออกมาทำอย่างนี้ก็เพราะเพื่อเขานะ เพราะว่าถ้าเกิดพ่อเออยู่ในวัยที่ยังพอมีแรง พอมีความรู้มีความสามารถมีความมุ่งมั่นถ้าเกิดพ่อเอไม่ทำอะไร ให้รุ่นอิชิบอยต่อไปรุ่นอิชิบอยก็อาจจะบ่นรุ่นพ่อเอนะว่าทำไมปล่อยให้ น้ำเนี่ย วันนี้มันท่วมจน แผ่นดินมันหายไปทำไมฝุ่นพิษมันมากจนรุ่นอิชิบอยเนี่ยอากาศหายใจไม่ได้เลย ทำไมปล่อยให้การศึกษามันเกิดความเหลื่อมล้ำขนาดนี้ และปล่อยเรื่องอื่นมาถึงรุ่นอิชิบอย ผมไม่รู้จะตอบคำถามลูกหรือหลานผมยังไงครับวันนี้ผมเลยต้องมาทำงานให้เต็มที่ ผมรู้นะว่าหลายๆคนสำหรับเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเห็นภาพลบ หลายคนอาจถึงขั้นแบบรังเกียจเลย ผมเข้าใจแต่การเดินออกมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ย แค่ก้าวเท้าออกมาแล้วก็โดนยับเลยถามว่ามันเจ็บไหมมันเจ็บนะมันเสียกำลังใจไหมมันก็มีนะ แต่ผมมองลูกผมอะ ผมมองอิชิบอย ทุกวันถึงแม้บางวันเขาหลับไปแล้วเนี่ย มันทำให้ผมมีกำลังใจนะเพราะถ้าเกิดผมไม่เดินออกมาเนี่ยในวัยที่ผมกำลังมีพลัง ผมว่า มันอาจจะช้าเกินไปอาจจะสายไป เอาละครับ การเมือง มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงประเทศได้ แต่พอมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วหลายๆคนก็ตั้งคำถามนะ ว่าเอ๊ะทำไมต้องมาอยู่พรรคนี้ อยากจะบอกว่า ผมเองเป็นวิศวกรโยธา ถ้ารู้ไหมครับว่าการจะสร้าง อาคารสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆเนี่ยให้มันอยู่คงทนเนี่ยเริ่มต้นคืออะไรไหมครับ คือรากฐาน รากฐานสำคัญที่สุด ถ้าเกิดรากฐานดี เราจะก่อสร้างตึกกี่ชั้นก็ได้ร้อยชั้นก็ได้ นะครับ หรือจะสร้างอาคารใหญ่แค่ไหน จะสร้างสะพานข้ามมหาสมุทร มันก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดรากฐานแข็งแรง พรรคการเมืองก็เหมือนกันครับ ผมมองเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ สำคัญที่สุดก็คือรากฐาน รากฐานของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่มั่นคงแข็งแรงคืออะไรไหมครับ หนึ่งก็คือตัวพรรคเอง สองก็คือหลักการ สามอุดมการณ์ สี่ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต และห้าก็คือความเป็นประชาธิปไตย ภายในพรรค เพราะว่ารากฐานนี้ยังคงอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์นะ จากนั้นเนี่ยมาอยู่ที่เราแล้วเราจะ สร้างมันต่อไปยังไง เมื่อรากฐานของพรรคดียังไงเนี่ยเรามาร่วมกันสร้างต่อจากรุ่นสู่รุ่นผมว่ามีความเป็นไปได้ วันหนึ่ง นะครับอาจจะไม่ค่อยดี นะครับแต่รากฐานมันอยู่อะนะครับเราก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมมันก็พอเป็นไปได้มันขึ้นอยู่กับว่า เรา มีความตั้งใจจริงไหม ถ้าเกิดมีความตั้งใจจริงต่อให้วันนี้มันอาจจะเหลือแค่ชั้นสองชั้นสักวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบหรือเป็นร้อยชั้นสองร้อยชั้น มันก็เป็นไปได้มันอยู่ที่รากฐานนี่แหละครับ สิ่งที่ผมดีใจนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์ไว้วางใจก็คือ ให้ผมเนี่ยมาเป็นประธานคณะทำงานนโยบาย ของกทม ซึ่งมันตรงเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผมก็มุ่งมั่นอยากจะแก้ไขปัญหาส่วนเรื่องหนึ่งก็เป็นลมหายใจของผมแล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ของพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วก็คือเรื่องการศึกษา เพราะผมเชื่อเสมอนะครับว่ามรดกสำคัญของชนชาติใดชนชาติหนึ่งเนี่ย ที่จะมอบให้ลูกหลานได้สองเรื่องครับเรื่องแรกคือการศึกษาคุณภาพเรื่องที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีที่ควรจะมอบจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้มาตั้งคำถามครับ วันนี้เดินลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าเช้าเลยนะครับ นะครับในช่วงเดือนเมษาซึ่งอากาศร้อน ทุกคนเคยบอกว่า ช่วงอากาศร้อนเนี่ย ต้องไม่มีฝุ่น ช่วงไม่มีรถ ก็ต้องไม่มีฝุ่น ไม่จริงครับวันนี้ไปเดินที่สวนธนบุรีรมย์เนี่ยตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้า ฝุ่นนะครับทะลุไปเกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะเริ่มมีแดดแล้วก็ยังอยู่ที่ ประมาณสี่สิบแปดไมโครกรัมซึ่งอันตรายมากนะครับคนวิ่งเนี่ยสูดอากาศเข้าไปเนี่ย คือต้องใช้อากาศมากกว่าปกตินั่นก็สูดมะเร็งเข้าไป หมอทุกสำนักย้ำนะครับว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเนี่ยอันตรายสุดๆครับ มันฆ่าเราจริงๆ และลูกหลานของเราเนี่ยสูดเข้าไปแล้วไม่ฉลาดไม่โตและจะเป็นโรคร้ายในอนาคต แล้วคนที่แพ้อากาศอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแล้วไม่มีวันหายครับ จะแพ้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฝุ่นเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้ครับ ไม่ใช่เชื้อโรค ไม่มียารักษา ไม่มีวัคซีน แล้วก็ภูมิคุ้มกันเรามันทำลายฝุ่นไม่ได้นะครับ มันก็จะไปเกาะตามเส้นเลือดเล็กๆขึ้นถึงสมอง เด็กก็ไม่ฉลาด ไปอยู่แถวแถวหลอดเลือดก็เป็นโรคหัวใจ เข้าไปอยู่ในปอดก็เป็นมะเร็งปอด เกิดเป็นความดัน เกิดเป็นเบาหวาน อันตรายมหาศาลครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ คนกรุงเทพหรือคนไทยกลัว แต่ไม่กลัวเหมือนโควิด พอกลัวเหมือนโควิดทุกคนร่วมมือกัน รัฐบาลร่วมกันแก้ปัญหา ตรงนี้ทำยังไง เอาเป็นกรุงเทพก่อนแล้วกัน พี เอ็ม สองจุดห้า กรุงเทพนะฮะ เกิดมากมาจากจุดกำเนิดคือเรื่องของรถยนต์ จากนั้นโรงงานอุตสาหกรรม เยอะนะครับ แถวลาดกระบังก็เยอะ แถวบางขุนเทียนก็เยอะนะครับ แถวบางนาก็ยังมีนะครับ และที่เหลือก็คือเผา เผากลางแจ้งนี่ หนองจอกคลองสามวามินบุรีลาดกระบังนะครับ พื้นที่รอบๆ ทวีวัฒนาก็ยังมีอยู่ นั่นหมายความว่าเราต้องแก้ปัญหาที่จุดกำเนิด นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนนะครับ ข้อที่หนึ่ง เราจะใช้เทคโนโลยีแทนเรื่องของรัฐราชการ เทคโนโลยีนั้นคืออะไร วันนี้เทคโนโลยีดาวเทียมนี่บอกได้เลยว่าจุดกำเนิดฝุ่นอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าเกิดจากการเผาเราจัดการได้ทันที เช่นเดียวกันครับ เทคโนโลยีดาวเทียมช่วยให้เรารู้เลยว่าวันนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่สีเขียวตรงไหนควรจะปลูกต้นไม้เพิ่ม และใครที่ปลูกต้นไม้ก็ควรที่ได้รับผลประโยชน์ ไม่ใช่วันนี้ทุกคนช่วยกัน แต่ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย เพราะมันวัดกันไม่ได้ เทคโนโลยีตรงนี้แหละครับ จะบอกได้ชัดเจนว่าบ้านไหน ต่อให้บ้านเล็กๆนะครับ รักษาต้นไม้ไว้ได้ ให้ลดหย่อนภาษี ใครปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ ให้เป็นโบนัสได้ แบบนี้คือการใช้เทคโนโลยี เช่นเดียวกันเทคโนโลยีที่ต้องทำก็คือการรายงานฝุ่นครับ เพราะว่าลูกผมได้ยินเสียงไหมครับ ไปโรงเรียน ฝุ่นไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส วันนี้ไม่มีการรายงานเลย เพราะงั้นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์จะผลักดันให้ใช้เทคโนโลยีในการให้ประโยชน์ ให้แรงจูงใจแก่คนป้องกันฝุ่น และใช้เทคโนโลยีในการรายงานฝุ่น รัฐรู้แค่ไหนประชาชนต้องรู้เท่านั้น กรุงเทพมหานครต้องมีจุดรายงานฝุ่นอย่างน้อย สองพัน จุดครับ เนี่ยแหละครับทำไมถึงต้องสนับสนุนสสของพรรคประชาธิปัตย์ทุกเขต เพราะว่าเราผลักดันให้ทุกเขต หน้าโรงเรียน หน้าโรงพยาบาล หน้าส่วนที่เป็นชุมชน มีการรายงานฝุ่นตลอดเวลา ตรงนี้แหละครับประชาชนได้ปกป้องดูแลคนที่ตัวเองรัก นั่นคือเรื่องการใช้เทคโนโลยี แทนเรื่องของรัฐราชการ สอง สำคัญมากครับก็คือเรื่องของกฎหมายอากาศสะอาด หลายๆคนบอกกฎหมายอากาศสะอาด คนนู้นก็เสนอคนนี้ก็เสนอ ผมอ่านละเอียดมาแล้วครับ กฎหมายสะอาดที่เสนออยู่มีจุดอ่อนมากมาย จุดอ่อนแรกก็คือยังเป็นราชการราชการครับ เวลาประเทศไทยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ก็เติมราชการเข้าไป สุดท้ายเสียทั้งเวลา สองก็คืองบประมาณซ้ำซ้อน สาม กลายเป็นเพิ่มโต๊ะ ดุลพินิจเพิ่มโอกาสในการคอร์รัปชัน ข้อแรกการใช้เทคโนโลยีมันช่วยลดเรื่องของราชการได้ แต่กฎหมายอากาศสะอาดนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ หนึ่งก็คือกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน วันนี้ยังกำหนดอยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัม คนอื่นเขาไม่ทำกันแล้วครับ นั่นคือจุดที่พ้นตายตายตายไปแล้ว วันนี้ควรจะมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมโครกรัม ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว วันนี้จะลงมาถึง สิบห้า สิบห้า ไมโครกรัมแล้ว แต่ประชาชนไม่เคยมีส่วนร่วม กฎหมายอากาศสะอาดที่พรรคประชาธิปัตย์จะผลักดัน ซึ่งผมสนับสนุนเนี่ยครับ ท่านประชาชนมากำหนดเป้าหมายร่วมกัน และมาบอกว่าปีนี้จะลดลงเป็นเท่าไหร่ให้ได้ ให้เป็นผลงานของรัฐ ตรงนี้ถึงจะแฟร์แก่ท่าน เช่นเดียวกันครับ กฎหมายอากาศสะอาดนั้นต้องเป็นกฎหมายที่ให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษ เอาให้คุณก่อน คนอื่นมาถึงก็จะมาโยนภาระให้กับประชาชน ที่จริงประชาชนไม่อยากจะปล่อยฝุ่นหรอกครับ เพราะงั้นแล้ว สร้างแรงจูงใจดีกว่า กฎหมายอากาศสะอาดของพรรคประชาธิปัตย์ใช้แรงจูงใจครับ ใครก็ตามที่ก่อสร้างอาคาร เต็มกรุงเทพไปเลยครับ ถ้าเกิดเขาปกป้องอาคาร เขาแรปอาคาร เขาตรวจรถสิบล้อที่ขนอิฐหินดินทรายเหล็ก แล้วไม่มีควันดำ เอาค่าใช้จ่ายเหล่านี้ที่ช่วยควบคุมฝุ่น ปกป้องลูกหลานเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้ เออ แบบนี้เขาก็อยากที่จะให้ความร่วมมือใช่ไหม ใช่ ดีกว่าใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดจะให้โทษก็ต้องให้โทษอย่างเท่าเทียม รถสิบล้อเนี่ย นะครับที่เข้ามากรุงเทพเนี่ย โดยเฉพาะในหลายพื้นที่เนี่ยอันตรายมากๆ ถ้าเกิดเข้ามาถูกปรับจริงๆ ไม่ใช่ว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ และนะครับบริษัทที่ทำเกี่ยวเรื่องการขนส่ง เราสนับสนุนนะครับให้ท่านประกอบอาชีพของท่าน แต่ถ้าเกิดรถของท่านมีควันดำ บริษัทท่านมีโอกาส ถูกถอนใบอนุญาตเลย แบบนี้รถสิบล้อที่วิ่งเข้ามาในกรุงเทพเป็นล้านเที่ยวนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เป็นล้านเที่ยวนะครับ ตรงนี้ สามารถที่จะควบคุมได้ และกฎหมายอากาศสะอาดที่พรรคประชาธิปัตย์จะนำเสนอร่วมกับประชาชนก็คือ จะให้กระจายอำนาจให้กทมให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถกำหนดเขตมลพิษต่ำได้ปัจจุบันไม่ได้นะครับ เขตมลพิษต่ำคืออะไรเขตที่มีโรงเรียนเยอะๆโรงพยาบาลเยอะๆยกตัวอย่างสิบหกเขตชั้นในไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ดุสิตราชเทวี ไม่ว่าจะเป็นปทุมวังบางรักษาทองนะครับคลองเตย บางคอแหลมยานนาวาข้ามไปถึงบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ศิริราชอยู่ตรงนั้นเยอะนะครับ ธนบุรี แถวๆนั้นแหละครับสิบหกเขตโรงเรียนมากกว่าสี่ร้อยโรงเรียนโรงพยาบาลมากกว่าสี่สิบโรงพยาบาล ฝุ่นเยอะขนาดนี้ ปล่อยไว้ได้ยังไงเช่นเดียวกันกฎหมายอากาศสะอาดที่ผมเห็นอยู่ไม่มีอะไรไหมครับ ไม่มีการสนับสนุนคน วันนี้สำคัญมากนะครับหมอ มะเร็งปอดเยอะขึ้นแน่นอนโรคหัวใจเยอะแน่นอนกฎหมายอากาศสะอาดต้องตั้งกองทุนในการที่พัฒนาแพทย์เฉพาะทางที่เกี่ยวกับเรื่องฝุ่น สนับสนุนนักวิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันฝุ่น สนับสนุนนะครับอาสาสมัครที่ช่วยในเรื่องของการรณรงค์ป้องกันฝุ่น ตรงนี้คือกฎหมายอากาศสะอาดฉบับพรรคประชาธิปัตย์และสำคัญก็คือไอ้ที่ปรับเขาที่เป็นค่าธรรมเนียมก็เอามาพัฒนาคนและเอามาเยียวยาคนที่ เสียสุขภาพจากเรื่องฝุ่น และนอกจากนั้นแล้วยังเป็นกองทุนวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวเรื่องการกรองฝุ่นการทำอุปกรณ์วัดฝุ่นนะครับราคาถูกที่สามารถติดตั้งได้ทั่วประเทศตรงนี้ถึงจะเป็นกฎหมายอากาศสะอาด ฉบับทันสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ ผมอยากทำจริงๆครับนั่นคือข้อที่สอง ข้อที่สามที่พรรคประชาธิปัตย์นำเสนอก็คือ โรงงานครับ ท่านรู้ไหมครับว่านอกจากรถที่เติมฝุ่นเข้าไปทุกวันทุกวันโรงงานอุตสาหกรรมในกรุงเทพเยอะมากนะครับผมอยู่ลาดกระบังมาก่อนเห็นไหมครับระเบิดทีเนี่ย ทำให้ทั้งเมืองเนี่ยกลายเป็นแบบเหมือนกับชุลมุนกันไปเลยอ่ะ วันนี้สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ตั้งใจก็คืออยากให้โรงงานเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่นิคมอุตสาหกรรม ก็อาจจะบอกเข้ามาก่อน แต่ถ้าเกิดเข้าไปโรงงานอันตรายอยู่ไม่ได้แล้วครับเราจะผลักดันให้กฎหมายผังเมืองเนี่ยนะครับย้ายโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานอันตรายเนี่ยไกลจากชุมชนแต่โรงงานได้ยินไม่ต้องตกใจนะครับเพราะถ้าเกิดท่านย้ายข้อแรกก็คือเราจะให้ท่านเนี่ยนะครับได้รับการอุดหนุนเกี่ยวกับเรื่องภาษีตรงนี้ท่านก็สามารถย้ายได้นะครับลดหย่อนภาษีรายได้ก็ถือว่าท่านช่วยดูแลลูกหลานประชาชนแต่ถ้าเกิดท่านไม่ย้ายแล้วครับกฎหมายก็จะเข้มงวดกับท่านนะครับประชาชนสามารถตรวจดูไปวัดฝุ่นในโรงงานท่านได้ นะครับแบบนี้ ท่านก็อยู่แบบไม่สนุกแล้วครับ ตรงนี้แหละครับสามข้อที่พรรคประชาธิปัตย์นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น และอยากจะบอกกับท่านนะครับ หลายท่านบอกว่าฝุ่นไม่สามารถแก้ไขได้ผมบอกนะครับย้ำว่าไม่จริงครับ เพราะว่ากรุงปักกิ่งเคยมีฝุ่นหนักมากวันนี้แก้ได้ นครลอสแอนเจลิสโอ้โห นั่นเป็นหุบเขาเลยครับ แล้วก็มีรถยนต์เยอะมาก เยอะกว่ากรุงเทพอีก ก็เคยเจอฝุ่นก็แก้ได้ โตเกียวหรือกรุงโซลฝุ่นนี่หนัก หนาสาหัสวันนี้นะครับผมเคยไปวัดฝุ่นที่โตเกียวสองไมโครกรัมครับ เพราะว่าเขาดำเนินการอย่างที่เราบอกครับย้ายโรงงานอุตสาหกรรมกฎหมายอากาศสะอาดนะครับแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับคนช่วยกันป้องกันฝุ่นสามอย่างนั่นแหละครับทำให้กรุงปักกิ่งยกตัวอย่างครับ จากที่เคยสอบตกเรื่องการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกปี สองพัน ปี สองพันแปด อากาศจากเคยแย่กลายเป็นอากาศที่ดีทำให้ผ่านและจัดกีฬาโอลิมปิก สองพันแปด ที่ยิ่งใหญ่ได้ประเทศไทยเช่นเดียวกันครับเราก็ทำได้แต่เราก็ต้องเริ่มทำ ตรงนี้แหละครับ ขอให้นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เป็นนโยบายที่ก้าวข้ามความขัดแย้งที่แท้จริง วันนี้ ขอวิงวอนนะครับ อยากให้ประชาชนไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแบ่งข้างไม่เช่นนั้นแล้วนโยบายดีๆที่ผมตั้งใจที่นำเสนอมันก็ไม่มีโอกาสสักทีหนึ่งเพราะคนก็แบ่งข้างกันไปแล้วอยากจะขอโอกาสนะครับขอโอกาสให้ผมได้มีโอกาสทำงาน วันนี้คะแนนบัญชีรายชื่อขึ้นอยู่กับท่านทุกคน ถ้าท่านไม่ช่วยเบอร์ยี่สิบหกผมไม่ได้ทำงาน ความรู้ความสามารถด้านวิศวกรรมด้านการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมด้านเทคโนโลยีไม่มีโอกาสได้ใช้ ทำไมถึงเบอร์ยี่สิบหกถึงจำเป็นจริงๆ และไม่ใช่ผมเท่านั้นนะครับ ในสสบัญชีรายชื่อนั้นมีคนที่มีความรู้ความสามารถวิศวกรนักเศรษฐศาสตร์นักกฎหมายนักสิ่งแวดล้อมนักต่อสู้เพื่อสตรีและเด็ก อยู่ในนั้นหมดครับ มันไปไม่ถึงเขา ขอคะแนนให้เบอร์ยี่สิบหก ให้พวกเราได้มีโอกาสทำงานและวันนี้เริ่มต้นด้วยนโยบาย ประกาศสงครามกับฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ขอให้ผมมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถเข้าไปสู้ เป็นตัวแทนท่านและลูกๆท่านคุณพ่อคุณแม่ท่านกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ช่วยพรรคประชาธิปัตย์ช่วยผมช่วยกาเบอร์ยี่สิบหกนะครับ